ที่นั่น ไม่ใช่แค่หลุมเหวแต่มันคืออีกโลกหนึ่ง โลกที่แยกจากเราด้วยแค่การตายเพียงครั้งเดียว บางคนเคยบอกว่า มันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่สิ่งที่พระอริยสงฆ์ระดับสูงเคยเห็นด้วยญาณ กลับบอกเราว่า มันมีอยู่จริง และมัน ไม่เคยลืมใคร กรรม จะเป็นพลังลากเราลงไปหามันเอง คนไทยจำนวนมากเคยได้ยินคำว่านรก ใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าในทางพุทธศาสนา นรกหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่านรกภูมิ มันไม่ได้เป็นแค่คำพูดขู่ ให้เกิดความกลัวแต่มันคือโลกจริงๆอีกโลกหนึ่ง ในภาษาบาลีเรียกว่านิรยะ ส่วนในภาษาสันสกฤตเรียกว่านรกะ ซึ่งความหมายของมันก็คือ ที่ลงโทษพวกที่ทำชั่ว ชัดเจน ไม่ใช่แค่ตายแล้วไปลอยลมสบายๆไม่มีหรอก ถ้าทำบาปหนักไว้ ชีวิตหลังความตาย จะไม่มีคำว่า หลับตาอย่างสงบ มีแต่คำพิพากษาของพระยายมและบทลงโทษที่หนักหนาสาหัสเกินคำบรรยาย ตามความเชื่อในพุทธศาสนา นรก ไม่ใช่แค่หลุมเหว มันคือภพหนึ่งในสามภพที่เรียกรวมๆว่าไตรภูมิประกอบด้วย1กามภพ 2รูปภพ 3อรูปภพ ซึ่งนรกภูมินั้นจัดอยู่ในกามภพ และเป็นภพที่ตกต่ำที่สุด เป็นเหมือนห้องขังมืดทึบของจักรวาลที่เอาไว้ขังผู้กระทำความชั่ว ในนรกของฝรั่งอย่างคริสต์หรืออิสลาม มักจะบอกว่าพระเจ้าหรือซาตาน เป็นคนตัดสินว่าใครจะตกนรก ใครจะขึ้นสวรรค์ แต่ของพุทธเราไม่ใช่แบบนั้นเลย ไม่มีเทพหน้าไหน มาชี้นิ้วสั่งตายใครแต่เป็นกรรมของตัวเองนั่นแหละที่ส่งเราลงนรก พูดให้ฟังง่ายๆก็คือถ้าเราทำเลวไว้เยอะก็เตรียมตัวได้เลย กรรม จะลากวิญญาณเราลงไปเอง แล้วพอไปถึงนรก ก็จะมีการชดใช้กรรมแบบสุดโหด และที่สำคัญก็คือ ไม่ใช่ตลอดกาล เราจะอยู่ในนั้นจนกว่าจะใช้หนี้กรรมหมดถึงจะได้ไปผุดไปเกิด ไปอยู่ภพที่สูงขึ้นต่อไป แต่พูดแบบตรงๆ บางขุมของนรกนั้น แค่เวลานาทีเดียวก็เหมือน100 ปีมนุษย์แล้ว แล้วถ้าต้องอยู่เป็นล้านปีเล่า ในตำราไตรภูมิกถาเล่าไว้ว่าโลกของมนุษย์ที่เราอยู่นั้นมีชื่อว่าชมพูทวีป ใต้ชมพูทวีปลงไปเรื่อยๆ คือดินแดนนรก และที่นั่นไม่ใช่แค่หลุมเดียว และมียมโลกอีก 360 ขุม อยู่รอบๆสี่ทิศของแต่ละขุม รวมถึงอุสธนรกอีก 128 ขุม ซึ่งก็คือห้องขังเสริม ใครว่าลงนรกแล้วตายคาที่ ไม่ใช่เลย ที่นั่นไม่มีคำว่าตาย มีแต่คำว่าเกิดใหม่ แล้วถูกทรมานซ้ำแล้วซ้ำอีก เจ็บแล้วไม่ตาย เจ็บแล้วกลับมาใหม่ วนลูปอยู่อย่างนั้น จนกว่ากรรมจะหมด นี่คือชื่อขุมนรกทั้ง8 1. สัญชีวมหานรก 2. กาลสุตะมหานรก 3. สังคาตะมหานรก 4. โรรุวะมหานรก 5. มหาโรรุวะมหานรก 6. ตาปะมหานรก 7. มหาตาปนะมหานรก 8. อเวจีมหานรก กรรมคือกฎของจักรวาล ไม่มีใครหนีมันพ้น คืนนี้ถ้าเงียบพอลองฟังดีๆ บางทีเสียงกรีดร้องเบาๆจากใต้ดิน อาจจะเล็ดลอดขึ้นมาเตือนเราว่าอย่าทำกรรมเลวถ้าไม่อยากสัมผัสไฟนรกด้วยตัวเอง มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาในวงพระปฏิบัติดีว่า มีพระอริยสงฆ์หลายรูป ปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัด จนจิตตั้งมั่น เข้าสู่ฌานลึก จนวันหนึ่งขณะนั่งภาวนาภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมา มันไม่ใช่แค่ภาพฝัน แต่มันคือภาพที่แจ่มชัดเหมือนท่านถูกดึงจิตลงไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง พระบางรูปบอกว่า เหมือนจิตมันหลุดออกจากร่าง แล้วร่วงวูบลงไปลึกมาก เหมือนตกเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุด จนไปโผล่ยังที่หนึ่ง มืด กลิ่นเหม็นไหม้ตลบ มีเสียงร้องโหยหวนสะท้านใจ เหมือนคนถูกเผาทั้งเป็น แล้วข้างหน้าก็มีหลุมใหญ่ ลึกดำเหมือนภูเขาไฟ แต่กลับมีเสียงกรีดร้องแว่วออกมา พระรูปนั้นมองลงไปในหลุม และนั่นเอง ท่านเห็นขุมนรก ท่านเล่าว่านรกที่ท่านเห็นมีหลายชั้นหลายขุม บางขุมเป็นเพลิงลุกโชน บางขุมเป็นเหล็กแหลมพุ่งจากพื้น บางขุมเต็มไปด้วยสัตว์กัดกินเนื้อสด สัตว์นรกตะโกนโหยหวน มันไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันเหมือนกรีดหัวใจ ฟังแล้วเหมือนวิญญาณจะขาดใจตาม มีคนถูกตัดแขน ขา ถูกฟันซ้ำๆ แต่ไม่ตาย สักพักร่างก็กลับมาเหมือนเดิม แล้วโดนตัดอีก วนซ้ำไปอย่างนั้น สิ่งที่หลอนยิ่งกว่านั้นก็คือ ท่านเห็นคนที่เคยรู้จักอยู่ในนั้น บางคนเคยบวชด้วย เคยเป็นญาติ เคยทำบุญร่วมกัน แต่กลับต้องมาเกิดในนรก เพราะตอนมีชีวิตทำกรรมหนักๆซ่อนอยู่เงียบๆ มีคนหนึ่งเคยบวชเป็นพระ แต่ลับหลังไปมีสัมพันธ์กับสีกา ท่านเห็นเขาถูกตัดลิ้น แล้วโดนเทเหล็กหลอมร้อนๆเข้าปาก ซ้ำๆ ไม่ตาย ไม่หลุดพ้น เขาร้องขอความเมตตา แต่ที่นี่ไม่มีใครฟังเสียงร้อง ไม่มีใครช่วย ไม่มีแม้แต่เงาแห่งความหวัง หลังจากท่านกลับจากนิมิตนั้น ท่านบอกว่าแค่เห็นครั้งเดียวจิตก็ไม่กล้าทำผิดอีกเลยแม้แต่นิดเดียว นรกไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่มันคือผลของกรรมที่เห็นได้จริง มันมีอยู่จริง และมันทรมานกว่าที่ใครจะจินตนาการถึง พระรูปนั้นไม่เคยพูดโอ้อวดเรื่องญาณของท่าน แต่ท่านย้ำกับศิษย์เสมอว่า ระวังใจตัวเองให้มาก บางบาปแค่คิดก็เพาะเมล็ดไว้ในนรกแล้ว จะบาปใหญ่หรือเล็ก อย่าเพิ่งคิดว่าไม่เป็นไร เพราะตอนกรรมตามทันมันไม่เคยเบามือ และคำว่าอยากย้อนเวลามันไม่มีให้ใช้ในนรกเลย ต่อมาเป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์คนธรรมดาที่เห็นนรกและสิ่งที่พวกเขาเห็นมันจะทำให้คุณไม่กล้าทำบาปอีกเลย หญิงสาวคนหนึ่งจากภาคกลางของไทยกำลังจะคลอดลูก แต่เกิดเหตุฉุกเฉิน เลือดออกไม่หยุด หัวใจหยุดเต้นเป็นเวลาหลายนาที หมอปั๊มหัวใจสุดชีวิต เธอกลับมามีชีพจรได้อีกครั้งในภายหลัง แต่ระหว่างที่ร่างกายแน่นิ่งอยู่นั้น เธอบอกว่าเธอ ตายไปแล้ว ตอนนั้นเหมือนวิญญาณลอยออกจากร่าง เห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียงผ่าคลอด แล้วมีบางอย่างเหมือนแรงดึงมหาศาล ลากเธอลงข้างล่าง ลึกมาก และทุกอย่างก็มืดสนิท ก่อนจะได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงหลายคน เสียงเหมือนคนถูกเผา เสียงเป็นภาษาที่ไม่รู้จัก แต่มัน น่ากลัวจนขนหัวลุก เธอบอกว่าข้างล่างนั้นเป็นเหมือนเมืองที่เต็มไปด้วยไฟ และความทรมาน มีผู้หญิงเปลือยหลายคนถูกจับโยนลงกระทะเดือด ถูกดึงลิ้น ถูกตัดเต้านม ถูกควานท้อง ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และที่หลอนที่สุดก็คือ เธอบอกว่า มีบางคนที่ฉันจำหน้าได้เป็นญาติของฉันเอง ฉันพยายามตะโกนบอกเขาว่า ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ แต่เขาแค่หันหน้ามามองฉัน น้ำตาไหลพราก แล้วก็ถูกลากกลับไปในกองไฟอีกครั้ง เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของชายหนุ่ม อายุเพียง 27 ปี ติดยาเสพติด ขับรถเร็ว พุ่งชนเสาไฟฟ้า ร่างกระเด็นออกมานอกรถ หัวใจหยุดเต้น หน่วยกู้ภัยประกาศว่าเสียชีวิต แต่พอรถพยาบาลมาถึง ร่างของเขาดิ้นขึ้นมาเอง แล้วร้องว่า อย่าทิ้งผมไว้ตรงนั้น มันพาผมไปแล้ว ผมไม่อยากกลับไปอีก ชายคนนั้นเล่าว่า เขาถูกลากผ่านอุโมงค์ที่มืดและแคบ เหมือนถูกบีบจากรอบทิศ เจอเสียงคนกระซิบว่า มึงหนีไม่พ้นแล้ว แล้วเขาก็โผล่ไปยังที่หนึ่ง ที่เขาเรียกว่าสถานที่ไร้ความหวัง เขาเล่าว่า คนที่อยู่ที่นั่น ไม่มีตา ไม่มีเสียงพูด ไม่มีปาก ทุกคนเหมือนโดนยัดความทุกข์ลงไปในหัว เป็นเสียงกรีดร้องในใจของตัวเอง แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้ สีดำ มีเขา มีฟันแหลม มันเอาโซ่มามัดฉัน ลากฉันผ่านทะเลน้ำกรด แล้วหัวฉันก็ระเบิด แต่ไม่ตาย มันซ้ำไปซ้ำมา ทุกครั้งที่รู้สึกตายแล้ว ร่างก็คืนสภาพ แล้วทรมานใหม่อีกรอบ เขาบอกว่าพอฟื้นขึ้นมา เขาร้องไห้ เหมือนคนสติแตก ต้องนอนโรงพยาบาลจิตเวช2 อาทิตย์เต็ม และตอนนี้เขาบวชแล้ว ไม่กล้าแม้แต่จะด่าคนอื่น ต่อมาเป็นหญิงสูงวัยอายุ 63 ปี เป็นแม่บ้านธรรมดา แต่ในอดีตเธอเคยขัดใจแม่แรงมาก ถึงขั้นไล่แม่แท้ๆออกจากบ้าน เพราะรำคาญเรื่องเลี้ยงหลาน พอแก่ลง เส้นเลือดในสมองแตก กำลังจะสิ้นใจ เธอฟื้นขึ้นมา เล่าให้ลูกหลานฟังทั้งน้ำตาว่า ฉันถูกชายชุดดำลากไปที่หนึ่ง ที่ทั้งร้อน ทั้งมืด แล้วเขาก็พูดว่า เพราะมึงผลักแม่ออกจากใจ มึงจะไม่มีที่ไป แล้วฉันก็เห็นแม่เดินผ่านมาทางนั้น มองฉันด้วยน้ำตา แล้วเดินผ่านไปอย่างเงียบๆ ไม่แม้แต่จะหยุด หลังจากนั้นฉันก็ถูกบีบให้นั่งในหม้อที่มีน้ำจากทุกทิศ เจ็บแสบไปทั้งตัว แต่ที่เจ็บที่สุดคือ หัวใจเจ็บกว่าทุกการลงโทษที่ฉันเคยเจอ ตอนนี้เธอหันหน้าเข้าหาธรรมะ กราบขอขมาแม่ทุกวัน แม้แม่จะเสียไปนานแล้วก็ตาม ทั้งหมดที่คุณได้ฟัง มันคือเสียงจากคนที่ตายแล้วฟื้น นรกที่เขาเห็นมันมีรายละเอียดที่รสชาติของความเจ็บปวดไม่ใช่แค่กาย แต่คือการแตกสลายของจิต อเวจี ถ้าจะแปลกันตรงๆเลย มันแปลว่าไม่มีคลื่น หรือไม่มีการหยุดพัก ใช่แล้ว ฟังดูแปลกๆใช่หรือไม่ แต่ในทางพุทธศาสนา มันหมายถึงนรกที่ลงโทษแบบไม่มีหยุด ไม่มีพัก ไม่มีเวลาหายใจ ไม่มีแม้แต่วินาทีให้เงยหน้าขึ้นมาร้องว่า ยอมแล้ว และนี่แหละคือขุมที่ลึกที่สุดในบรรดามหานรกทั้ง8ขุมตามพระไตรปิฎก ใครได้หล่นมาอยู่ที่นี่ ไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้ว นี่คือนรกของจริง ของจริงแบบที่แม้แต่ขอความตายก็ไม่มีใครให้ เขาว่ากันว่าอเวจีนั้นอยู่ลึกลงไปใต้สุด ลึกกว่าทุกขุม ลึกจนอรูปภูมิ หรือภพที่ไม่มีรูปร่างอะไรเลย ยังอยู่เหนือมันอีกชั้น แล้วแต่ละด้านของขุมนี้ก็ไม่ได้เล็กเลย 20,000 โยชน์ ถ้าคิดเป็นระยะทางจริงๆ ก็น่าจะประมาณ 240,000 ถึง 300,000 กิโลเมตร ใหญ่พอๆกับระยะทางจากโลกไปยังดวงจันทร์ แล้วขับกลับมาอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละคือขนาดของขุมนรกอเวจี บอกเลยว่าไม่มีใครจะตกมาอยู่ง่ายๆ ต้องเป็นคนที่ทำบาประดับหนักโคตร หรือที่ในพระไตรปิฎกเรียกว่าอนันตริยกรรม ซึ่งมีอยู่ 5 ข้อใหญ่ๆ ที่ทำเมื่อไหร่ก็คือเตรียมตัวลงขุมนี้ได้เลย แบบไม่ต้องผ่านรอบคัดเลือกใดๆทั้งสิ้น 1. ฆ่าแม่ 2. ฆ่าพ่อ 3. ฆ่าพระอรหันต์ 4. ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อเลือด 5. ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก แค่ข้อไหนข้อหนึ่งก็พอแล้ว ไม่ต้องครบ5ข้อ ถ้าทำก็เหมือนโดนศาลสั่งจำคุกตลอดชีวิต ที่อเวจีไม่มีคำว่าจบ เพราะผู้ที่ไปอยู่ขุมนี้จะไม่มีวันตายสนิท เขาจะตายแล้วฟื้น ฟื้นแล้วตาย ตายแล้วฟื้นอีก วนลูปแบบนี้ซ้ำๆ เหมือนกับโดนถลกหนังทั้งเป็น แล้วหนังงอกใหม่ เพื่อที่จะโดนถลกซ้ำอีกครั้ง และแย่ที่สุดก็คือ ไม่มีเวลาพัก ไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยววินาทีให้ได้ถอนหายใจ นี่คือที่มาของคำว่าอเวจี ที่แปลว่าไม่มีการหยุดพัก พุทธศาสนาบอกว่า นรกทุกขุม แม้จะโหดแค่ไหน สุดท้ายก็หลุดพ้นได้ แต่อเวจีมหานรกนี่คือขุมที่อยู่นานที่สุด นานขนาดที่ในบางพระสูตรบอกว่าอยู่ได้นานถึง1 กัป 1 กัลป์ หรืออาจหลายกัลป์ คืออยู่จนโลกนี้พังแล้วเกิดใหม่ คุณก็ยังอยู่ในนรกขุมเดิม ในโลกนี้ คุณอาจจะหนีความตายได้หลายครั้ง แต่ในนรกคุณไม่มีวันหนีการมีชีวิตอยู่ที่ทรมาน ที่นี่ไม่มีคำว่าตายสนิท มีแต่เจ็บนิรันดร์ แต่ถ้าชีวิตคุณยังมีลมหายใจ จงระวังสิ่งที่คุณทำกับมัน เพราะนรกไม่เคยลืมใคร แต่รอเวลาให้คุณก้าวพลาดเท่านั้นเอง และเมื่อคุณก้าวผิด ไม่ว่าจะโดยเจตนา หรือพลั้งเผลอ นรกก็จะเปิดประตูต้อนรับอย่างเงียบงัน ด้วยเสียงกรีดร้องของใครบางคน ที่อาจจะเป็นคุณในชาติหน้า ขอให้คุณรอดพ้นจากขุมลึกของการกระทำของตัวเอง คืนนี้ฝันดี ถ้าทำได้